ผมชื่อจัน ชีวิตของผมบัดซบตั้งแต่เกิด พอเกิดมาแม่ก็ตาย ส่วนพ่อตายไปก่อนแม่อีก ผมเลยไม่รู้ว่าผมเป็นลูกใคร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของผมทำแต่เรื่องเลวร้าย ตีรันฟันแทง ฉกชิงปล้นฆ่า หรือแม้แต่กระทั่งข่มขืน ตอนนี้เวรกรรมทั้งหมดกำลังตามมาเล่นงานผม ทำให้ผมเห็นภาพหลอนทุกคืน ผมกำลังชดใช้บาปที่ผมได้ก่อเอาไว้
คุณลุงคะ คุณลุง สงสัยจะหลับลึก
อืมอย่างนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ฉันลอง
คือว่าถึงคิวตรวจของคุณลุงแล้วค่ะ
น่ะ
ค่ะ
เผลอหลับไปแป๊บเดียว ตื่นมาปวดหัวเลย
อื
โอ้ยสงสัยตะวันทับตาเนาะ
ม ก็บอกแล้วว่าอย่านอนตอนเย็นค่ะไปตรวจ
ห้องไหนอ่ะ
ห้องนี้ค่ะคุณลุง
ห้องนี้เลยค่ะ
เอาพา
ลุกไหวไหมคะ
ค่อยเดินนะคะ
ลงไปที่เออ
เรียนดีๆค่ะ
โอ้ย
คุณลุงนั่งรอหมอตรงนี้นะคะ
ครับ
คุณหมอคะ
อืมอืม
คนไข้พร้อมแล้วค่ะ
เออขอบคุณมากครับ
โอ้ย สงสัยจะเข้าห้องผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง <laughs> ถูกต้องแล้วครับห้องนี้แหละครับคุณลุง
โอ้ยนี่เป็นคุณหมอเหรอครับ
ครับผม
โอ้ยหมอโรงพยาบาลนี้แต่งตัวแปลกๆ
อ๋อบังเอิญอากาศมันร้อนนะครับผมก็เลยไปอาบน้ำก็เลยปะแป้งมาอย่างนี้แหละครับ
ครับผม
แหมเดี๋ยวครับ เช็คประวัติคุณลุงสักนิดนึง นี่คุณลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อจัน
จันไร โอ้ยโอ้ยนี่คุณตบหมอทำไมเนี่ย
โอ้ยแล้วคุณมาด่าผมทำไม
อ้าวนี่คุณหมอไม่ได้ด่าครับหมอเป็นคนพูดเร็วหมอกี้ถามว่าจันไรหมายถึงว่าจันอะไรจันดาราหรือจันหนวดเขี้ยวอะไรประมาณนี้ล่ะครับ
ชื่อจันเฉยๆ
โอ้ลุงจัน
เนี่ยก็ผมมันใจร้อนอย่างนี้นิสัยมันเป็นอย่างนี้ผมถึงอยากมาปรึกษาหมอ
โอ้และเรื่องเป็นยังไงครับไหนลองเล่าให้ฟังสิครับ
คือลุงเนี่ยเป็นคนเลวชอบตีรันฟันแทง ปล้นฆ่าข่มขืน เวลาจะหลับจะนอนเนี่ยนะภาพมันก็หลอนติดตาเหมือนเวรกรรมมันมาทวงคืน โอ้ยเป็นอย่างนี้ทุกคืนเลย
ทุกคืนเลย
ใช่
ก็สมควรแล้วนี่นะ
สมควรเหรอ
อุ้ยนี่ คุณตบหมอทำไมอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงอาการมันเริ่มใจร้อนมันเป็นอย่างนี้
เห็นภาพหลอนนี่แล้วเหรอ
ใช่
นี่หลอนบ้าบออะไรยังไม่ได้นอนเลยนะลุงจะเห็นภาพหลอนได้ยังไง
โอ้ยเวลามันจะหลอนมันไม่เลือกหรอกมันหลอนทั้งกลางวันหลอนทั้งกลางคืน
หลอนซะระบมนะลุงนะ ลุงเนี่ยน่าจะเข้าวัดซะบ้างนะไปศึกษาธรรมะอะไรมันอาจจะดีขึ้นนะคุณลุง
โอ้ยเข้าวัด ลุงเคยเข้าไปแล้วมันไม่ได้ผลหรอกพอเข้าไปในวัดเห็นพระก็อยากจะตัดเศียรพระไปขายตลาดมืด
โอ้โห
เห็นเจดีย์เก่าๆก็อยากจะไปขโมยขุดเอาพระกรุออกมาขายเห็นตู้บริจาคก็อยากจะทุบเอาตังค์ในตู้ โอ้ย มันเป็นอย่างนี้ตลอดมันจะพาให้ลุงเนี่ยบาปหนาขึ้นนะ
ลุงนี่เลวจริงๆเลยนะ
เลวเหรอ
นี่คุณเห็นภาพหลอนนี่เหรอฮะ
ไม่กูหมั่นไส้มึงมึงด่ากูทำไม
โอ้โหคุณลุงนี่ใจร้อนอยู่เรื่อยเลย
ท่านจะได้รับความฮาแบบนี้ที่ช่องเดียวคือ Right Comedy ของเรา ติดตามนะครับกดไลค์และกดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับที่ฮาฮาแน่แม่จ๋า